ตัดยังไงดีครับ
อ่าตัดขึ้นกองตลอดเกมครับตัดเท่าไหร่ครับ ตัดเท่าไหร่ดีครับ
อ่าตัดครึ่งกล่อง ครึ่ง
โอเคพร้อม
อืม
โอเค อ่าเปลี่ยนสามใบครับ
อืม <coughs> ไม่เปลี่ยน
ตัดขึ้นกองใช่ไหมครับ
อ่าตัดครึ่งกล่อง
โอเคเริ่มใครเริ่มก่อนไงดีครับ
อืมมีมีลูกเต๋าไหม
ได้ครับ อ่าเอาคู่ขี้ครับ
อ่าเอาขี้ครับ
สิบห้าเริ่มก่อนเลยครับ
โอเค
แต่หน้าบรรยากาศ กวีเดียเดียลินครับ
อืม กระเด็นออกแฟงโฟบี้ อืมก็เดินจั่ว อืม อืมอืม
โอเคครับ
อืม ไลท์เสิร์ฟโลก นะครับ
โอเค ตาผมเนาะ รอ ทิ้งเป็นขี้ครับ ไรฮะ อ่าเลือกเป็นเปิดเจ็ดเอากระบาดก่อน หกและเจ็ด โอเคเจอสองใบครับ เอาขึ้นมือ อุ้ย แล้วก็เริ่มหลังจนหนึ่ง แล้วก็เซตอุกกาบาตครับตัวชั้นหนึ่ง อืม แล้วก็แปดพันตีแวนเลยครับ อ่ะ ไม่กาดใช่ไหม
ไม่กันไม่กัน
โอเค ได้เช็คฮะบอร์ดครับ
ดาเมจเช็คเกสอง
โอเคครับผ่านครับ
อืม แอนด์รอ
ครับ
อืมอืม ไลท์เป็นเกรดสองครับ เป็นเป็น เป็นการหนึ่ง โอ้ชาโดว์อาร์มี่ อืม เปิดห้า
ไม่กาดครับเข้าเลย
เช็คซูเปอร์ทริกเกอร์ ร้อยล้านในข้างนี้ ส่วน
โอเค
สองที่
ครับแดมเช็คครับบอร์ดครับ ดาเมจเช็คครับบอร์ดครับ
ครับ ครับ หมื่นห้า
ไม่กาดครับ
ที่
สองคีแดมเช็คครับบอร์ดครับแดมเช็คครับอุกกาบาตครับ
เอเอ ตีห้า ส่วน
โอเค
เดินครับ
แตนแอนด์รอครับ ทิ้งอุกกาบาตครับไรฮะ ตัวบัสสามจั่วหนึ่งบวกห้าพันครับ ตัวบัสสามใบตัวหนึ่งครับ บวกห้าพันครับ แล้วก็เป็นอุกกาบาตครับ อ่าสิบห้าแวนครับ
อืม ไม่ขาด
ได้เช็คครับขี้แวนฮะ
เอ็ด ด้านหนึ่ง ครับไม่ได้
ครับ
ครับชี้ ไป
โอเคผ่านครับ
ไลท์หนึ่งครับติดครับ เป็นออเดอร์ ตัวบ้านหนึ่ง จั่วหนึ่ง รัฐบาลสองบาท ออกมา สามบาท แวนการ์ดตี สองหมื่นหก
ไม่ ขี้ตายครับ
เช็คไม่มี เซคันด์เช็ค พีจี
โอเคครับ dam check ครับ heal trigger ครับมีกี่ dam ฮะ
มีฮิวได้
โอเค ออกไปครับ
อืม หมื่นแวน
สามหมื่น การหมื่นห้าเป็นสามห้าครับ
อืม
เท่าไหร่นะ
ครับ หมื่นเหมือนกัน
สามหมื่นเหมือนกัน สามห้าแวนครับ การหมื่นห้า อ่า ผ่านแล้วฮะ โอเคครับ stand and draw ครับ ทิ้งเป็น critical trigger ครับไร ได้ลูกกระบาดสองใบจากกองครับ เพื่อลงช่องแหวน แล้วก็เลือกเป็นจั่วครับ จั่วสอง แล้วก็เซตอุกกาบาตอีกหนึ่งใบครับ คอครับ คอ แล้วก็คอใบนี้ครับ แล้วก็ใบนี้ แล้วก็ ใช้ skill เกณฑ์หนึ่งครับ soul blast หนึ่งฮะ เซตอุกกาบาตไม่เกินสองใบจากมือครับเซตครับแล้วก็บวกสองพัน มือเหลือสามใบ van ตีครับสิบ สิบสาม blast หนึ่ง retire อุกกาบาต ห้าลูกครับแล้วก็ อุกกาบาตถ้าลงจาก order zone จะเป็นการ retire มอนครับ retire ห้าตัวเลยฮะ แล้วก็ถ้า retire หนึ่งใบมากกว่าครับบวกหมื่นห้าครับ retire สามใบมากกว่าบวกขี้ครับแล้วก็ retire ห้าใบเบิ้ล trig ครับ สองหมื่นแปดสองขี้ครับ
ครับ อืม
โอเค twin drive ครับ first check ครับ บอร์ดครับ second check ครับ บอร์ดครับ อ่าสิบหก van ครับ
อืม
อ่าผ่านครับ
โอเค สองหมื่นแปด
อ่า พี จี ทิ้งเกตศูนย์ครับ
โอเค ก็เช็ค
สองห้า
ของ
อ่าการหมื่นห้าครับ
ครับ
โอเค
ห้าพันใช่ไหม
stand and draw เปิดตัวหน้าอะไรครับจวน ตัวหน้าปัดมือเมื่อลงช่อง van ครับ ติดอุกกาบาตไม่เกินสองใบจากกองครับ แล้วก็เลือกเป็นไม่โตครับแต่จั่วต่อ โอเคครับ ให้ van ตีครับ สองสามบาสหนึ่งครับ retire อุกกาบาตสามลูกครับ แล้วก็เมื่ออุกกาบาตลงจากออเดอร์ครับ retire ครับ หนึ่งใบมากกว่าบวก หมื่นห้าครับสามใบมากกว่าบวกคีครับ อ่าสามหมื่นแปดสองคีครับ ไม่มีเบิ้ล trig ฮะ ไม่เบิ้ล trig โอเค twin drive ครับ first check ครับคีครับ ลงข้างนี้ฮะ second check ครับ บอร์ดครับ อ่า พุทตีครับ สองหมื่นห้า สามสามหมื่นสามสี่หมื่นสามสองคีครับ
ห้าหมื่น
โอเคครับ ผ่านเลย
อืม สอง อืม สองหมื่นหก
อ่าการ์ดด้วยโอเวอร์ครับ
โอเค เช็คฮิวครับ สี่แดมเท่ากัน
สี่แดมเท่าฮิวได้
โอเค ฮิวหนึ่งดาเมจ พลังแวนการ์ดเทคเกิลขี้พลังแวนโอเค
โอเคครับ
อืม
อ่าใช้เทคไหมฮะ
ก็เทคเท่ากับ นะครับ
โอเค ผ่านเนาะ โอเคตาผม stand and draw บอกการ์ดไปนี้ ในดรอปมีอุกกาบาตห้าใบบวกห้าพัน อ่าสิบสามแวนครับไม่กดเทค
ยี่สิบแปดครับออก
ออก สองได้โอเค
สอง ได้
วินได้ครับ first check ครับ อืม คีแวนครับ second check ครับบอร์ดฮะ บูตตีครับอ่า สามสามแวนครับหนึ่งคิ
สามสาม
ใช่ครับ
หนึ่งดาเมจขี้แวนพลังแวน
บูตตีครับสามสามแวนครับ
สามหมื่นแปด
ไม่ผ่านครับ
Stand and draw อืม เทคออฟฟิศครับ บาร์สอง ข้อสามตัว ข้อ หมื่นแปดแวนการ์ด
อ่า พี จี ทิ้งฟอนต์ครับ
เฟิร์สเช็ค พี จี เซคันด์เช็คครีครับ คีพลังข้างนี้ อืม อ่ากดสกิลสี่สิบแปดสองคี
สี่สิบแปดสองขี
ครับ
พี จี ทิ้งฟอนต์ครับ
โอเคอืมตีเสร็จครับ ตีไทย อืม <laughs> จั่วหนึ่งครับ อืม สามหมื่นเรียกาศข้างกอง
สามหมื่นเรียกาศข้างกอง ขาดสามหมื่นครับเป็นสี่หมื่นห้า
ผ่านครับ
Stand and draw ครับแล้วก็เซตอุกกาบาตครับ อ่าใบนี้ฮะ soul blast หนึ่ง ติดอุกกาบาตไม่เกินสองใบแต่ผมไม่มีติดแต่มันได้บวกสองพัน สิบสามบาทหนึ่งครับ retire อุกกาบาตหนึ่งลูกครับแล้วก็ retire token เงาหน้าอ่า ข้าง dam ครับ อ่าแถวหน้า แล้วก็ retire หนึ่งใบครับบวกหมื่นห้าสองหมื่นแปดครับ สองแปด อ่า อะไรนะ ไม่ได้ยิน เอ่อ นับนับที่กันครับ ได้ยินไหมฮะ อ๋อไม่ไม่ปิดอยู่
ต่อ
ไม่ได้ยิน
นับ นับคีย์ที่เข้าให้หน่อย
ได้ครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก หกครับหกไป
อืม อืมอ่าเป็นสามหมื่นสามได้หนึ่ง
Twin drive ครับ first check ครับ board second check ครับบอร์ด
อืม อืม
อ่า boost ตีครับ ต่ออ่าสามสาม van ฮะ
หนึ่งแดม สอง
Boost ตีครับ อ่า สองห้าครับ
เออสองแปด
อ่าครับ
อ่ะ เท่าไหร่นะครับสองห้าใช่ไหม
ใช่ครับสองห้า
อ่ะ สองแปด
เดี๋ยวนะผมขอ อันนี้แค่สองสามอ๋อกะกะได้อยู่แล้วนับพลังผิดอันนี้แค่สองห้า
สองแปด
โอเคครับ ผ่านแล้ว
สแตน
นับพลัง
ต่อ อืมอืม บ้าสอง พอมาสามใบ
เออนับที่ไหนได้ไหม
หมื่น อ๋อน้ำแปด อืม อืม
โอเค
อ่าขี้ออกไปหกใบ
ในโซมีไหม
ในโซไม่มี
เข้าเลยครับขี้ตายเลย
อืม เช็ค ไม่มีเพอร์โซนาเซคันเพอร์โซนา สองใบ
ดันเช็คครับบอร์ดครับ
อืม สามหมื่นแวน
เต็บครับอ่าสองตัวนี้ถ้าในในดอกมีอุกกาบาต จะบวกอยู่ห้าพันครับกลายเป็นตัวละหมื่นห้ากลายเป็น สี่หมื่นสามครับ
อ่ะโอเคครับ อีกสามหมื่น
จากสามหมื่นครับ
จบเทิร์นครับ
ครับ stand and draw ครับ อ่ะ persona อะไรครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็อุกกาบาต ไม่มีฮะแล้วก็ เหลือสามใบครับ เลื่อนขึ้นคอแล้วก็เซตอุกกาบาตครับ ใบนี้บอกห้าพันฮะ แวนตีครับสิบสามบ้านหนึ่ง retire อุกกาบาตครับหนึ่งใบบวกหมื่นห้าฮะ สองแปด แวนครับ
อืม
เปิดตัวหน้าอ๋อสามแปด
พีจี
Twin drive first check คี ลงข้างนี้ แล้วก็ check board อ่าแล้วก็ retire หนึ่งตัวครับก็อ่าแถวหน้าข้างกอง โอเคฝั่งนี้ อ่าสิบแปด van ครับ
อืม อืมอีกข้างเท่าไหร่
อ่า แป๊บนึงนะฮะ สามหมื่นสามหมื่นห้า สามหมื่นห้า สี่หมื่นสามครับ
โอเครับ ตาย